นี่แหละเพียงเรามาอยู่กับลมหายใจตลอดเวลานะรู้ว่าลมเข้า รู้ว่าลมออกนะคะ ถ้าไม่เห็นลมนี่เราก็ลองกลั้นกลั้นลมไว้ก่อนสูดแล้วก็กลั้นกลั้นกลั้นไว้อย่าเพิ่งปล่อย หรือปล่อยออกมาแล้วอย่าเพิ่งสูดเข้าไปนะคะเรียกจิตเรียกสติเข้ามาอยู่ข้างในก่อน นี่แหละ ลมมันเข้าออกตลอดเวลาแต่มันเบานั่นเองนะคะแม่จึงให้ลูกในสูดเข้าไปสูดเข้าไปกลืนเข้าไปสูดแล้วก็กลืนเข้าไปก็ต้องมี มี ภาคตื่นรู้เบิกบาน active นั่นเองนะคะ active ตื่นรู้เบิกบานอย่าปล่อยให้มันตามยถากรรม ถ้าปล่อยยถากรรมเนี่ยมันไม่พอนะคะลมไม่พอ นะลมน้อยเราก็จะป่วยนะ ร่างกายเราลองอากาศไม่พอเนี่ยอากาศออกซิเจนไม่พอมันจะมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์ข้างใน น้ำไม่พอเนี่ย จึงให้จิบน้ำบ่อยๆ อาหารก็ขอให้กินพวกผักผลไม้พวกธัญพืชนะ นะพวกเนื้อสัตว์อะไรที่มันแดงๆอะไรที่นั่นน่ะมันก็อันตรายนะลูก กิน พวก อันอาหารโปรตีนจากพืชก็ได้นะคะพวกธัญพืชตระกูลถั่วทั้งหลายมันก็มีโปรตีนอยู่นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากินนะคะเห็นสัตว์มันดิ้นดิ้นอยู่มันทำมันมีชีวิตอยู่แล้วก็ไปชี้เอาไปสั่งไปสั่งฆ่าเนี่ยเรียกว่าโหดร้ายนะ ฉะนั้นเราก็รักชีวิตเราเราก็ยังรักเรายังหวงแหนชีวิตเรา ทีนี้สัตว์เขาก็มีหัวใจเขาก็มีความรู้สึกเจ็บปวดเพียงแต่เขาพูดกับเราไม่ได้แต่ร้องได้นะคะกระดิกหูแกว่งหางกระดิกหูหรือว่า นะทำกิริยาอาการทางร่างกายนะคะ ขยับเนื้อขยับตัวหรือร้องขึ้นมานั่นแหละเขาสื่อสาร นะคะเขาสื่อสาร แต่เราเนี่ย ไปสั่งฆ่าสั่งแกงนะเนื้อสัตว์มันมันพูดไม่ได้นั่นเอง นะ อย่างคนเนี่ยมันพูดได้ มันก็ รู้ภาษากันถูกไหมแต่สัตว์เนี่ยพวกลูกๆบอกว่า มันเกิดมาเลี้ยงโลกว่าอย่างงี้นะ สัตว์ทุกตัวเกิดมาเลี้ยงโลกสัตว์ทุกตัวไม่เคยเลยบอกว่ามาเลี้ยงโลก มันเกิดมาเพื่อมีชีวิตของมันนั่นแหละเหมือนเรานี่แหละเหมือนกันเลยความรู้สึกอันเดียวกันนะคะทั้งสัตว์ทั้งคนทั้งมนุษย์ แต่ว่าเขาไม่พูดให้เราเขาไม่สื่อเขาไม่พูดให้เราเข้าใจนะคะแต่สื่อภาษาได้อย่างหมาแมวหรือสัตว์อะไรที่เราเลี้ยงไว้นะคะ นะในบ้านใกล้ชิดเนี่ยเขาจะสื่อได้นะสื่อภาษาได้ สัตว์บางตัวยังนั่งนิ่งเวลาฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์อย่างจีวรอย่างเงี้ย นั่งหลับตานิ่งเลยอย่างเงี้ยนะ มันมันก็มีเหตุและปัจจัยทั้งนั้นเลย เราอย่าคิดว่าแบบ มนุษย์หรือคนเรานี่สำคัญที่สุดนะสัตว์ทั้งหลายสัตว์เดรัจฉานเขาก็มีความรู้สึก นะ กลัวตายนะคะกลัวอดกลัวอยากกลัวถูกทำลายกลัวทอดทิ้งเหมือนกัน ถ้าเราไปทำบาปกับสัตว์เดรัจฉานสะสม บาปใหม่กิเลสใหม่เลยนะคะ แล้วก็เตรียมตัวรับกรรมเลยก็จะเข้าไปสู่ภพภูมินั้นแหละ เราไปทำกรรมกับเขานะคะเดรัจฉานนี่เขามีร่างกายเหมือนคนเหมือนมนุษย์คนนี่คือไม่มีศีลนะมนุษย์นี่คือมีศีลห้า ที่แม่พูดสองอย่างเนี่ยไม่มันไม่เหมือนกันนะคนนี่จะไม่มีศีลนั่นเอง นะคะคนจะไม่มีศีลนะคะจะบกพร่องในศีลจิตใจเป็น เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานแต่มนุษย์นี่จะมีศีลห้าครบสมบูรณ์นะมันจึงทำให้แตกต่างกัน เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนเห็นไหมถ้าใจต่ำเป็นใจผิดศีลเป็นได้แต่เพียงคนนะ ฉะนั้นใครมาบอกเราว่า แกไม่ใช่คนนี่ยิ้มเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่คนเราเป็นมนุษย์นั่นเองนะคะ บางคนเป็นมนุษย์แต่ร่างกายจิตใจเป็นเทพเทวดาด้วยนะ ไม่มีจิตใจนะคะร่าเริงเบิกบานไม่ขุ่นมัวนะ ถ้าขุ่นมัวแล้วเนี่ยไม่ใช่คนแล้วนะคะนะเป็นแค่ ไม่ใช่มันไม่ใช่มนุษย์แล้วนะคะเป็นแค่คนแต่ถ้าจิตสงบด้วยนะคะสงบ มีความสำรวมกายวาจาใจอันนั้นเข้าสู่พรหมอรูปพรหมด้วยเห็นไหม นะ บางทีจิตใจอุเบกขาวางเฉยอะไรเข้ามากระทบไม่กระเทือนแต่มีความอิสระแก้ปัญหาได้ มีสติปัญญานะคะแก้ รู้จักแยกรูปแยกนามได้อันนี้เข้าสู่จิตอริยะนะ ก็คือผู้ที่เป็นมนุษย์นั่นเองนะมันจึงแตกต่างกับคนนะคะ ขอให้ลูก นะ จงสำเนียกตรงนี้ไว้นะคะสำเนียกตรงนี้ไว้ อะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราจะคิดขึ้นมามันจะผุดขึ้นมากลับมาที่ลมสูดลมปล่อยลม จะคิดน้อยใจขึ้นมารีบมาสูดลมปล่อยลมว่าไม่มีประโยชน์นะเป็นน้อยใจเขาทำไม เพราะว่าทุกคนเป็นเจ้าของชีวิตเป็นเจ้าเรือนเราต้องดูแลชีวิตเราจะให้คนอื่นมารับผิดชอบเราได้ไงเขาไม่รักก็น้อยใจบางคนไปกินเหล้ากินยา เขาไม่รักก็ไปหาคนใหม่ไปทำร่างกายให้เสียหายนะ เขา ไม่รักก็ไปทำให้เสีย ชื่อเสียเสียงหาว่าประชดเขา ที่จริงไม่ใช่นะ เราทำลายตนเองเลยนะคะ เราไปคิดว่าทำอย่างนี้แล้วคนอื่นจะหันมาสนใจไม่ใช่ ทุกคนเป็นเจ้าของชีวิต ต้องดูแลรับผิดชอบ อย่าไปหวังพึ่งคนนั้นคนนี้นะ จะเป็นสามีภรรยา นะคะ หรือแฟนกันหรือว่าพ่อแม่ลูกอะไรก็แล้วแต่ อย่าไปหวังพึ่งคนอื่นซะทีเดียวนะคะ เราต้องพึ่งตัวเองอัตตาหิอัตโนนาโถที่พระพุทธองค์ให้ไว้เนี่ย มันมีประโยชน์มากมายเลย นะ ขอให้อยู่กับลมหายใจนี่แหละเรียกว่าพึ่งตัวเองได้ อัตตาหิอัตโนนาโถก็อยู่กับลมนี่แหละ เรารู้สึกน้อยใจผิดหวังเศร้าสร้อย เราก็ต้องใช้ลมรักษานะ คนอื่นเขาจะแก้ให้เราไม่ได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องใช้ของตนเอง ใช้ความรู้สึก ใช้จิตใจของตนเองรักษา นะ จะเศร้าสร้อยเสียใจผิดหวังถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกถอดยศปลดตำแหน่งถูก เอา คดโกงด้านการเงินการทอง นะถูกกลั่นแกล้งถูกขโมยถูก ทำอะไรที่มันเป็นฝ่ายลบน่ะ เราก็จะมาน้อยใจประชดไม่ได้นะ เราต้องรีบมาที่ลมก่อนนะคะ ส่วนกฎหมายแล้วก็ทำตามนั้นนะคะ ทำตามกฎหมาย นะ จะฟ้องจะร้องหรือปรับใหม่กันยังไงก็แล้วแต่ ถ้า นะเรา รู้ว่าเรานี่ถูกเขาเอารัดเอาเปรียบโดยเจตนานะคะ ทั้งชีวิตและทรัพย์สินเราเราก็ต้องอาศัยกฎหมายด้วยนะคะ แต่บางทีมันข้ามภพข้ามชาติเรามองไม่เห็นว่าอดีตเราไปทำอะไรเขา ถ้าอะไรก็แล้วแต่สุดวิสัยเนี่ย สมมติเขามาขอให้เรานะคะ เซ็นค้ำประกันเงินทอง เราก็เซ็นไปแล้วถึงเวลาจะชำระ แต่เขามี เหตุที่จะต้อง นะ ยกเลิกไปไม่ได้ชำระนี่แหละ มันก็มีเหตุและปัจจัย ไม่ใช่ว่าเขาเจตนาที่จะให้เราเสียเปรียบไม่ใช่ มันมีเหตุและปัจจัย อดีตเราอาจจะไปเป็นหนี้เขานะคะ นะชาตินี้จึงมา ใช้เป็นแบบนี้ให้เราได้ใช้หนี้เขานั่นเองนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ ทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินนะทั้งความรู้สึกทั้งหลายที่เราเสียเปรียบคิดว่าเสียเปรียบถูกเอารัดเอาเปรียบถูกกลั่นแกล้งหรือถูก ทำร้ายนะทั้งร่างกายและจิตใจนี่แหละ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันมีเหตุและปัจจัย ถ้ามันมีเหตุที่ว่าเขาไม่ได้ชำระกรรมชำระเวรให้เราชำระหนี้ชำระสินเราต้องอโหสิกรรมเป็นธรรมทาน เป็นอภัยทานนะมันจะเลิกแล้วต่อกัน มันจะจบกันในชาตินี้ไม่ต้องมาเป็นศัตรูข้ามภพข้ามชาติอีก ไม่งั้นเราต้องเกิดมาใหม่นะ มาให้ใช้หนี้เขาหรือว่าไม่ให้เขาใช้หนี้เรา นะมันก็ต้องจำเป็นต้องเกิดนะแต่ถ้าเราอโหสิกรรมซะเป็นอภัยทานซะมันก็จะจบกันนะ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละมีประโยชน์ไหมล่ะลมหายใจ มันจะอะไรก็แล้วแต่เหตุการณ์บุคคลสถานการณ์ นะที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราต้องนะกลับมาที่ลมมันจะมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาได้นะคะ อะไรที่สุดวิสัยแก้ปัญหาไม่ได้ต้องยอมจำนนว่าอันนั้นคือสิ่งที่เราทำมาทั้งนั้นเลยนะคะสิ่งที่เราทำมาทั้งนั้นเลยเราจึงต้องรับกรรมไปได้ใช้หนี้ไปนะภูมิใจได้เลยนะเราได้ใช้หนี้ใช้ นะจะใช้ตลอดไปหรือใช้แบบไหนก็แล้วแต่ก็ทำไปเรื่อยๆเพียรทำไป ยิ่งอยู่กับลมเนี่ยค่ะอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราชดใช้นะ มันจะมีทุกข์เกิดทุกข์ดับให้เราชดใช้ตลอดเวลาเลย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งบาปอกุศลนะโรคภัยไข้เจ็บ กิเลสตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้ามจะผุดขึ้นมาผุดดับผุดดับเราต้องมีสติกับมันนั่นเองอย่าตีโพยตีพายนะอย่าตีโพยตีพายนะให้รีบมาอยู่กับลมหายใจสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมแล้วจะได้ชำระกรรมชำระเวรไปเรื่อยๆเรื่อยๆโรคที่เป็นอยู่ก็จะหายไปดับไปละเหิดละเหยไปนิโรธไปนั่นเองนะคะจงขยันนะคะ สูดลมปล่อยลมอยู่เสมอค่ะอานาปานสติหรือว่ามีสติกับลมหายใจอยู่ในสติปัฏฐานสี่นั่นเองค่ะ